Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับงานศิลปะที่น่าสนใจ
รูปสวยๆ นี่คือ street art หมายถึงว่าศิลปะข้างถนนที่ปีนังก็เรียกว่า Interactive Art ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ดังที่สุด เรียกว่าจะเป็นงานของปีนังเลยก็ได้นะฮะ ตัวแทนปีนังต้องเห็นรูปน้องจักรขี่จักรยานแบบนี้ เป็นฝีมือชาวเอสโตเนียนะฮะ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ศูนย์รวมศิลปะข้างถนน Beach Street ประเทศมาเลเซีย Beach Street หนึ่งในถนนเส้นที่เก่าแก่ที่สุดของปีนัง ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ถนนแห่งนี้ยังถือเป็นส่วนหนึ่งของเขตพื้นที่มรดกโลกของเมืองจอร์จทาวน์อีกด้วยครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมแห่งเศรษฐกิจของเมือง และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนรักงานศิลปะอีกด้วย ถนนแห่งนี้เป็นถนนที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมาย โดยในแต่ละปีมักจะมีนักท่องเที่ยวมากถึงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน และสร้างรายได้ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมนี่คือการท่องเที่ยวอีกแบบรูปแบบหนึ่งสำหรับการมาปีนังนี่คือการถ่ายรูปนะครับ รูปสวยๆ นี่คือ street art หมายถึงว่าศิลปะข้างถนนใช้คำแบบนี้ แต่ทีนี้มันเป็นศิลปะข้างถนนที่เท่มากที่ปีนังก็เรียกว่า Interactive Art นี้
อืม
คือการเอาศิลปะมาตกแต่งร่วมมือกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้มันเกิดมาเป็นงานศิลปะสวยๆคุณผู้ชมครับปีนังจะเป็นเจ้าของงานแบบนี้เยอะไปหมดเลยนะครับ เดินถ่ายรูปเดินทำกิจกรรมแบบนี้ได้หมดเลย ชูตบาสบ้างละขี่จักรยานบ้างละเอาสิ่งแวดล้อมมาเป็นงานศิลปะปีนังเจ๋งมากเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเยอะแยะมีรูปคนขี่จักรยานมีหลายๆอย่างทีเดียวเราเก็บภาพไปฝากกันเชิญครับ
ไปดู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 อยากดู
นอกจากการเดินชม street art สวยๆ ตามทางแล้ว ในบริเวณแห่งนี้ยังมีตรอกที่เป็นศูนย์รวมศิลปินรุ่นเยาว์ที่ผลิตชิ้นงานและเอามาวางขายอีกด้วยครับ
ผู้ชมเลยมานิดนึงก็จะเป็นตรอกเล็กๆขายงานงานศิลปะนะฮะงานทำด้วยมือประเภทนั้นน้องๆรุ่นเด็กๆทั้งนั้นเลยรุ่นกระเตาะ
งานอาร์ตทั้งนั้นเลยนะ
งานอาร์ตทั้งนั้นเลยนั่นละกรอบรูปบ้างละเสื้อยืดบ้างละนะครับนี่บางท่านยังนั่งถักงานอยู่เลยนี่ตรงนี้แน่นอนเป็นโกดังเก่าแน่ๆนะครับ
ทั้งซอย โกดังใช่อย่างพี่เอว่าเลยเดะเลย
แล้วก็ไม่ใช่เราอย่างเดียวนะนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับเต็มไปหมดเลยฮะมาถ่ายรูปกัน
อืม
คุณผู้ชมนี่เป็นท่อระบายน้ำแล้วก็เป็นกำแพงอิฐเก่าๆเลยนะครับแล้วก็มี เหล็ก น่าจะเป็นเหล็กท่อนะครับที่ใช้งานอยู่
นั่งได้เปล่า
ครับพอเลิกใช้งานเสร็จก็เอานี่มาดูคุณผู้ชมดูนี่ไปนั่งของเด็กเขามีเด็กสองคนอยู่ข้างหลัง
เอามีเด็กเหรอ
นี่เขายืนอยู่เห็นไหมเราต้องยืนเราต้องนั่งตรงนี้คู่กับเขาแล้วก็ถ่ายรูป
เออนี่มานี่มานี่
ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ดังที่สุดเรียกว่าจะเป็นงานของปีนังเลยก็ได้นะฮะ ตัวแทนปีนังต้องเห็นรูปน้องจักรขี่จักรยานแบบนี้เป็นฝีมือชาวเอสโตเนียนะฮะ
เอสโตเนีย
ใช่ฮะก็เรียนศิลปะที่เอสโตเนียชาวเอสโตเนียเรียนที่อังกฤษด้วยนะครับมาวาดภาพแรกๆที่นี่
แล้วก็มาทิ้งให้เป็นมรดกไว้ที่นี่เลย
ใช่ครับเกิดปีหนึ่งพันแปดร้อยไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นห้าสิบเขาเพิ่งอายุห้าสิบกว่านั่นเอง
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้เยอะมากอายุห้าสิบ
คุณพูดถึงตึกหรือเปล่าพันแปดร้อย
ไม่ใช่ศิลปินอายุห้าสิบกว่านั่นเองเดินทางมาที่นี่แล้วหลงไหลปีนังมากเป็นนักวาดรูป art street art แบบนี้นะฮะเป็น interactive art ก็คือการใช้สิ่งแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งกับงานศิลปะเขาใช้เวลาสามเดือนสำหรับการวาดรูปทั้งหมดหกรูปหลังจากนั้นก็มีศิลปินอีกหลายท่านมาตามมาวาดกันคุณผู้ชมครับน้องหนูสองคนนี้ขี่จักรยานนี่ดังมากเลยนะครับมีขี่มอเตอร์ไซค์เล่นชิงช้าเยอะแยะไปหมดเลยเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของปีนังไปแล้วนะครับ
ตามมากัน พี่สนุก
หนุ่มๆสาวๆ
เด็ก
มากันดูคุณผู้ชม
น้องร้องไห้พี่สนุกน้องกลัว
นี่ดูฮะลอกจักรยานแปะเข้าไปมั่งมีเสาชิงช้ามั่งอะไรประเภทนั้นคุณผู้ชมมาที่นี่คิวยาวหน่อยนะครับเพราะรูปนี้ฮิตมาก โอ้โหมาก่อนเลยนะ
นี่เขาขี่ไงขี่สำล้อไง
โอ
ขี่สำล้อไงแล้วตัวเล็กมันตัวขาลากสำล้อมันขาดไงน่าร้องกำลังร้องอยู่อันนี้ก็เออทำไงดีไง
้ ครับ อ๋อ นี
เพราะนั้นก็บ่อกระวังระวังอย่ามายืนใกล้เดี๋ยวมันชนเอา
เพราะว่า โอ้โหแปลเป็นแบบภาษาศิลปะนี่แปลยังไงก็ได้เลยโอ้โห
เอามันใช่หรือเปล่าวะ
สุดยอดเลยอ่ะ
น่าน้องก็ตะโกนบอกระวังระวังสำล้อพ่วงขาดเนี่ยขาดตุงตุงตุงขาด
นั่นไง ศิลปงานศิลปะมันแปลอะไรก็ได้คุณผู้ชม
ไม่ที่พูดเมื่อกี้ไม่ใช่หมดเลย
ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดตึกแถวแถวนี้เล็กๆสองชั้นสองชั้นครึ่งนะฮะเป็นศิลปะเก่าแก่ก็ถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมแล้วก็นี่คุณผู้ชมฮะรอบๆจะล้อมด้วยงานศิลปะแบบนี้คุณผู้ชมครับ Interactive Art นี่จริงๆแล้วเหล็กที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมถ้าดูด้านหลังจริงๆแล้วเป็นเหล็กที่ เขาใช้เดินสายไฟขึ้นไปข้างบน นะฮะดูอีกเสาก็ได้อีกเสาจะมีสายไฟชัดเจนเลยหล่ออย่างเงี้ยแต่ว่านี่เขาเอาออกซะก็ยังเหลือสายไฟไว้อยู่แล้วก็เอางานเหล็กมาจัดการสร้างความสวยงามเขาไว้ซะ
อืม
ลักษณะนี้ต้องขอบคุณคุณแสกนะครับเริ่มต้นทำเสร็จแล้วเนี่ยหกภาพเขาเนี่ยก็เลยเป็นต้นแบบให้ศิลปินท่านอื่นตามมาทำงานแบบนี้กันเยอะแยะ ภาพเด็กขี่จักรยานเมื่อกี้กลายเป็นภาพโอ้โห ที่โด่งดังเป็นสัญลักษณ์ของปีนังไปเลยก็ได้เป็นเมือง street art แล้วนะครับ